สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube กัด เจ อาร์ วันนี้พาทุกท่านมา ชมงานขุดดินไปทำถนนสี่เลนครับ อยู่กับเจ้า Hitachi ZX สองร้อย ห้า จี ครับ กับทีมงานสินเจริญสนมครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ที หก สูบ Direct Injection ตัวนี้บุ้งกีอยู่ที่หนึ่งคิวครับ ใช้ปั๊มของทาง Hitachi เอง ใช้ roller เจ็ดตัว ตัวนี้ไม่ได้ใช้ carrier ครับ ใช้เป็น roller บนสองตัว ไบแท็กขนาดแปดสิบเซน งานขุดสระครับ นี้เป็นดินเหนียวๆนะครับ ติดบุ้งกีดีมาก บุ้งกีห้าฟัน คันนี้มี oil sensor แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ แต่ง slope ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ